ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซี โอ ซี โอ ใหญ่
ฮะ
ซี โอ ใหญ่
สีเออวันนี้ใส่สูทมาด้วย
อ่ะไปอ่ะโอ้ค่ะ
ครับผม
งานมางานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ดีเลยครับผมรู้สึกว่าเป็นงานรูปแบบใหม่ๆดีไม่เคยไม่เคยมาทำงานเกี่ยวกับเอ่อการแพทย์อย่างนี้ครับผมใช่ก็เปิดโลกครับผมแต่ก็ดีใจเพราะว่าผมเองก็เคยอยากจะเรียนทางด้านการแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำงานอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออส่งเสริมเรื่องการรักสุขภาพแล้วก็การแพทย์ของไทยดีครับ
ส่วนตัวเรื่องสุขภาพสำคัญแค่ไหน เพราะว่าตัวเองก็ทำงานหนักด้วย
ผมให้สุขภาพเป็นที่หนึ่งตลอดอยู่แล้วครับผมเพราะว่าสุขภาพสำคัญมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราทำงานทุกๆวันด้วยเรียนด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยทำอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีไม่งั้นก็วันต่อไปก็ไม่มีแรงที่ไปทำอย่างอื่นเลยครับ
แต่ก็เป็นคนที่เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเหมือนกัน
คือผมมาเป็นอะไรก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่ารู้สึกว่าเออเชื่อมั่นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อคือปกติตอนแรกๆอ่ะตอนที่ผมไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเลือกกินยาที่เราที่เราก็ปกติก็กินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไปโรงพยาบาลก็มั่นใจกว่าแน่ใจกว่าด้วยแล้วก็หายเร็วกว่าด้วยเพราะว่าบางทีเราต้องทำงานวันพรุ่งนี้เลยก็ไปฉีดยาเลยอะไรอย่างเงี้ยให้หายเลย <laughs> ครับผม
ฝากให้หลาย ๆ คนดูแลสุขภาพหันมามองเรื่องสุขภาพให้มากขึ้นหน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับผมไม่มีใครรักษาสุขภาพตัวเองได้ดีเท่าคุณเองนะครับก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับผมแล้วก็อ่าถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าป่วยจริงๆก็นี่แหละครับผมที่นี่เลยเยอะแยะมากมายโรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชธรรมศาสตร์นะครับผมเยอะแยะมากๆก็เอ่อตอนนี้เขาร่วมมือกันแล้วก็ออกไปอ่าในที่ต่างๆที่เอ่อเรียกว่าอะไรเข้าถึงการแพทย์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจสุขภาพได้ไปฉีดวัคซีนได้ไป เจาะเลือดหานู่นนี่ว่าเป็นโรคอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ได้ครับ
เมื่อกี้บนเวทีเจมีไนน์พูดถึงเรื่องสุขภาพใจอ่ะ
อืม
เออโดยปกติเป็นแบบแบบสภาพจิตใจมัน down ลงบ่อยไหมช่วงที่แบบเจอ
ดีครับ ดีมาเสมอครับสภาพจิตใจผมเก่งไหมล่ะ
แล้วทำท่าบอกอายุเลยอ่ะ
รู้เปล่าว่าทำท่าเนี่ยมันไม่ใช่อายุเจนเธอแล้วนะ
<laughs> ทำไมอ่ะอันนี้ Gen Z เขาก็ทำกัน
อ๋อ
โอเคเป็นท่าใหม่
อ่ะเออ
เออ
Gen Gen Y เขาทำกันเหรออันนี้นี่อันนี้
โอ้โห
โอ้โหยิ่งไปไกลอ่ะ
โอเค ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
แปลว่าจริงๆในในส่วนตัวก็คือดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจตัวเองอย่างดีตลอดใช่ไหม
เออ ดูแลพยายามดูแลให้ได้ดีครับผมเพราะส่วนตัวผมก็อ่ะถ้าสุขภาพกายอย่างเงี้ยผมก็จะมีภูมิแพ้พวกแพ้ฝุ่นแพ้แบบขนหมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
<coughs> เป็นหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม
แบบแพ้เหงื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาออกกองอะไรก็จะเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็ก็พยายามรักษาได้ดีที่สุดครับกินยาแก้แพ้แบบพยายามอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะกินวิตามินก่อนแบบหลังกินข้าวเลยเออแล้วพักผ่อนให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนให้เพียง
อ้าวแต่ชีวิตเธอเธอต้องออกกองไงแล้วซึ่งอากาศประเทศไทยอ่ะนะมันก็แบบ
ก็แพ้ไง
เออแล้วไปแพ้ แพ้เหงื่อตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ใช่ใช่แพ้เป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองแบบผื่นขึ้นอะไรพวกเนี้ยครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> กินยาแก้แพ้ไป
ก็คือแต่พอกินยาแก้แพ้เรายังทำงานได้
ทำได้ครับก็กินที่ไม่ง่วงไง
อ่า
ใช่ปกติยาแก้แพ้ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรอยู่แล้วครับ
อื
ต้องพกยาแก้แพ้ไปทุกกองเลย
มก็
โอ้ในกระเป๋าผมนี่มียาแทบจะทุกชนิดเลยครับผมใครเป็นไรก็บอกได้มียาแก้ปวดหัวยา
อ่ะ เออเออเออในกระเป๋าส่วนใหญ่ที่ต้องพกคืออะไรบ้างคะ
<coughs> โอ้ก็อ่ะก็จะเป็นยาพ่น
อืม
ยาพ่นหอบหืด
อ่าอ่า
อ่าแล้วยาพ่นจมูกแบบแก้คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดหัวแบบพาราอะไรธรรมดายาแก้อักเสบซูโดอะไรพวกเนี้ยก็มี
คุณหมอเคลื่อนที่ค่ะ
เธอ แป๊บนึงนะเธอเป็นห้องพยาบาลเคลื่อนที่ได้เลยนะ
จริง เอาพลาสเตอร์อะไรพวกนี้มีหมดมีหมดเลยครับผมแล็กลอง
คือต้องพก คือต้องพกอย่างเงี้ยไปตลอดไปทุกที่
อืม พกทุกที่ครับผมเพราะว่าก็เราทำงานด้วยอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ถ้าอยู่ดีๆแบบคัดจมูกก่อนขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องไม่ได้เจ็บคอก่อนขึ้นร้องเพลงก็พยายามกินยาอมเวลาฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละรักษาตัวเอง
แปลว่าอืมเคยเจอใช่ไหมคะเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าเหมือนแบบออกกำลังจะต้องขึ้นเวทีหรือต้องโชว์แล้วแบบ
ต้องโชว์
ทุกครั้งเลยครับผมผมก็นี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะกินแน็กลองก่อนขึ้นขึ้นขึ้นร้องเพลงทุกครั้ง <laughs>
โฆษณาเลย
ดักไว้เลย
เอออยู่ดีโฆษณาเลย
เออ
ใช่ก็ก็จะกินอะไรพวกนี้แหละครับเออใช่ก็กินแล้วก็นั่นแหละทำให้ตัวเองร้องเพลงได้เลยนะทำงานได้
กินวิตามินเนาะ เออ
อืมอ่ะล่าสุดค่ะโอ้
วันเกิด
วันเกิด Happy Birthday ย้อนหลังนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ?
อืม
อายุผมไม่ยี่สิบเอ็ดขวบยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
เออ
โอ้
ไม่ขวบ <laughs> อยากปีแล้ว อยากปีแล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์
เป็นไงคะ?
คือไม่สามารถเรียกน้องเจมส์ได้แล้ว
ก็มีคนเรียกอยู่ <laughs> ก็ก็เรียกอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่
<laughs>
เออ
แล้วแต่ใจจะอยากเรียก
ยี่สิบเอ็ด ปีมีความสุขมากแค่ไหนคะ สำหรับปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรา
ยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างครับเพราะว่าทำงานทุกวันแล้วก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะลิ้มรสความเป็นยี่สิบเอ็ดสักเท่าไหร่
อืม
แต่ก็ไม่รู้มันจะแตกต่างยังไงนะเพราะว่าตอนที่ขึ้นจากสิบเจ็ดมาสิบแปดแล้วก็ไม่รู้สึกแตกต่างเหมือนกันก็แต่ว่าปกติเอ่ออายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยเขาจะแบบดีใจมากๆจะเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเพราะว่าแบบบรรลุนิติภาวะแบบเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย
อา วัยหนุ่มวัยหนุ่ม
ใช่ก็แต่ผมก็ไม่รู้สึกแตกต่างอะไรเพราะผมก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> ใช่ครับ
อืม คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการที่อายุอ่าการที่เราอายุยี่สิบเอ็ดคือทำให้เรารู้สึกโตขึ้น
ไม่ครับผม
อืม
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่านั่นแหละก็ด้วยทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกโตกว่าเพื่อนมั้งแต่
อืม
อืม
ก็ถ้าที่เหลือก็ไม่ได้รู้สึกโตอะไรขนาดนั้นครับ
อา แต่ว่าก็ล่าสุดก็พี่โฟร์ทเนาะ
อืม
ไป
มีงานวัน
ครับ
เซอร์ไพรส์เออ
เกิดอ่า
อ่าใช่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 
เป็นไงเขาหอบอะไรไปให้เหรอคะ?
แฟน
เขาหอบลาบูบูมาให้ครับผม
อ๋อ
ลาบูบูวันพีซเป็นชอปเปอร์
อา
ใช่น่ารักมาก
ๆคือเจนอยากได้อยู่แล้วเหรอหรือว่ายังไง
ผมไม่รู้นะว่าช่วงนี้เขารู้ได้ไงว่าผมมาดูวันพีซอยู่
แน
นี่ชงแล้วนะรู้ใจไง
่
ไม่จริงก็งงเหมือนกันว่าเออรู้ได้ยัง
<chuckles> เอ เออ
เขาไปแอบสืบ
ไงก็
เออ เขาไปแอบส่อง เขาไปแอบ
เออ
ไม่น่ามีใครรู้ว่าผมไม่ได้บอกใครเลยผมดู
จริงเหรอเธอไม่ได้บอกใครเลย
อาจจะแบบเขาอาจจะแอบส่องโทรศัพท์ผมตอนผมแต่งหน้าอยู่หรือเปล่า
นี่
ไม่ได้ล็อก ไม่ต้องนะไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เหรอ
เออขิงอะ
อะไรนะ
ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เหรอ
ขิงเยอะเหรอ
ไม่ใช่ผมก็แต่งหน้าผมก็นั่งถ่าย TikTok เรื่อยๆก็มีแต่วันพีชวันพีชวันพีชอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะนั่งใกล้ๆกันเออ
อ่า
ใช่ก็เขาอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าผมหน้าเหมือนลาบูบูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาให้แต่อันใหญ่มากเป็นอันใหญ่ที่สุดที่ผมเคยได้มาแล้ว
เอาอีกแล้วเล่นตัวเองแล้ว ถูกใจไหม
เออ
ใช่ปกติจะได้เป็นมอลลี่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครับผมแต่นี้เป็นลาบูบูอันแรกที่ใหญ่ยักษ์มโหฬาร
อ่า ก็ถูกใจเราเลย
ใช่ใช่
คิดไว้ก่อนไหมคะว่าว่าของขวัญที่เขาให้จะเป็นอะไร
ใช่ครับ
รู้ไว้ก่อนไหม
ไม่คิดครับไม่คิดไม่คิดไม่รู้เลย
อืม
คือตอนแรกไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะมาหรือเปล่าเพราะเขามีงานต่อ
อ่า
แต่ว่าสรุปมาก็จริงๆก็ตั้งใจแหละว่าจะก็ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าจะมาแต่ก็ แต่ก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์สักนิดหนึ่ง
เออรู้หรือเปล่า
เป็นไง
มีอ่ะมีละ
อย่า
เก่งเลย
อย่าย้อแย้ค่ะ
เก่งอ่ะ
เก่งเลย
เออ
แต่ก็เซอร์ไพรส์จริงๆนะตอนแรกคิดว่าไม่รู้ว่าไม่อ่ะห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ก็คิดว่า
เออ เออ
เออแต่หน้าเมื่อกี้ขิงมากเลยนะ
เออก็ ไม่ต้องมา ก็
เก่ง
หน้าเมื่อ
สิ่งอยู่
สุด
กี้แบบเหมือนแบบรู้อยู่แล้วแต่
รู้
เขาไม่มานี่เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์กว่า ไม่มานี่ไม่ใช่แค่เซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วย
เออ
ก็นั่นแหละแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าจะมา
อืมแล้วเห็นในเห็นบอกด้วยว่าของขวัญชิ้นนี้จะยังไงคะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
ใช่ผมทำบ้านอยู่ไง
อ่า
แล้วก็แบบผมมาทำที่ตั้งพวกเนี่ยแหละแบบพวก Pop Mart อะไรพวกเนี้ย
อ่า
อ่า
ก็ทำที่ตั้งเอาไว้แล้วก็นี่แหละน่าจะเอาไปตั้ง น่าน่าจะอยู่ไปตลอดชีวิตครับผม
อืม อืมหมายถึงของขวัญ
ก็เห็น
ของขวัญครับของขวัญแน่แน่
อุตส่าห์โชว์
แน่แน่แน่
เอาว่าเห็นเพราะเห็นมีพูดข้อความให้กันด้วยแบบเออจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
แน่ นี่เรา จิ้นนะเนี่ย
ไม่ได้เราทำหน้าที่แทนเขา
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยนะปากแล้วจิ้นแล้ว
เราปาก
อะไรนะ
เราปาก
อาจิ้นแล้วอาจิ้นแล้ว
อ่ะขอสักจิ้
ยังไง
อาจิ้นแล้วอาจิ้นแล้ว
นแล้วกันนะ มีคำอวยพรอะไรยังไงที่คุยกัน
ยังไง หมายถึงเขาอวยพรผมยังไงเหรอ
เออ
ก็นั่นแหละก็ตามที่ทุกคนได้ยิน
ไม่ได้ยินฉันไม่ได้ไป
ว่าฉันไม่ได้ไปฉันไม่ได้ยิน
ผมก็จำไม่ได้แล้ว
โอ้
อ่ะแล้วตอนร้องเพลงลูกอมเป็นยังไงบ้างคะ
มันหวานเจี๊ยบไหมคะ
มันมันมันก็หวานเจี๊ยบไปเลย
เออ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ แต่ถ้าไม่ถ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะเอาเพลงนี้ไปร้องใน
เอาละ
ในในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใช่ไหมอ่า
อ่า ลองคู่ไปเลยลองคู่ไปเลยเออเออเฉลยมาหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไออิน
เฉลยมาหนึ่งเพลงเลย
เอ อ
อันนี้อันนี้
เออ
spoil ได้
ได้ได้ได้
เออ
ไม่มีใครด่าเพราะยังไม่ได้บอกใครเหมือนกัน
เออ
ก็นี่แหละคิดส่วนตัวเลย
เอาแสดงว่าใครอยากไปเห็น
เออ
moment เธอสองคนร้องเพลงนี้ต้องทำไงนะ
ก็ต้องซื้อบัตรสิครับผม
เออ
เออ ขายบัตรเมื่อไหร่นะคะ
Gemini โฟร์
วันไหนนะ
Awake Concert ขายบัตรวันที่ห้า July
เ
เขาบอก
ใช่ไหม
ออ
ได้เลยใช่ไหมโอเค
บอกได้แล้วประกาศแล้วบอกได้
มีแล้วค่ะ
ลงแล้วบอกได้บอกได้
ปล่อยแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
แน่ๆ อย่ามา
ไม่ไง
เออบอกได้บอกได้
เพื่อความแน่ใจไงเพื่อความแน่ใจ
เออ
อ่า
อ่ะปล่อยแล้วเมื่อกี้นั่งดู
เออ
spot ตัวเองอยู
เออ
่ เขาปล่อยแล้วนี่แปลว่ายังไม่ได้ดูนี่เห็นไหม
เออ
ก็คือ
เออ
เป็น
เดี๋ยวนะแล้วขิงทำไม
อะไร
อีก
ไม่เป็นไร
ใช่วันที่ห้าวันที่ห้า July ไทยทิคเก็ต
เออ
เออ
เมเจอร์
อืม
ใช่เปิดสองรอบครับมีวันที่ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ
อ่
เออ
ก็สามารถไปจับจองกันได้ครับผมแล้วก็จะมีแบบ
า
live streaming ด้วยสำหรับใครที่มาไม่ได้ครับผม
อืมเป็นการขึ้น
เออ
Impact อีกครั้งอุ้ย
คุณคุณไม่รู้
เป็นเจ้าถิ่นแล้วสบายแล้ว
ไม่นะตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยนะก็อ่ะมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแบบสองคนก็จะมีเป็นนี่แหละ Gemini Fourth My Turn Concert Run the World Concert แล้วก็นี่ Awake Concert รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลยแล้วก็
อืม
ยากทุกครั้งที่ยากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยต้องต้องหาความแปลกใหม่มาให้ทุกคนได้ได้มาดูตลอดอะไรเงี้ยครับผม
อืม แต่พอด้วยความที่เราขึ้น Impact บ่อย มัน
โชว์
อืม
มีอะไรที่เราแบบอยาก
อยากทำ
อยากทำบ้างไหมอ่ะเพราะเรารู้จักพื้นที่อยู่แล้วนี่ว่าแบบเออมันเป็นแบบไหน
เจ้าโหนจากข้างหลังมาข้างหน้า
คือ
หอน
คือคือก็อยากทำอะไรใหม่ๆแหละแต่ก็หาอยู่ว่าเออปีนี้จะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เพราะว่าแต่อย่าง อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็มีโฟร์โหนสลิงไปแล้ว
เออ
ใครจะคิดว่าจะมีการโหนสลิงขึ้นใน Impact
เธอลองบ้างโหดพลาดดู
อย่าเลย
ลองดู
มันปวกเปียก
เมื่อกี้เธอยังเธอยังหยอดมุกออกกำลังกายอยู่เลยค่ะ
ก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไงเออแต่ถ้ารักมาก
อ่า
<laughs> ไม่เอาแล้วเขิน ครับผมนั่นแหละก็อาหารอะไรใหม่ๆมาอย่าง
เออ
ผมก็จะเป็นแนวแบบเรื่องดนตรีใช่ไหมอาจจะลองเครื่องดนตรีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เอออาจจะไปแนวดนตรีไทยดนตรีสากลแบบแนวใสๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เออเออ
เออ
จะมีจะมีลุคที่โตขึ้นไหมคะอันนี้มีมีคนฝากคำถามมา
โตโตอยู่แล้วครับผม
เออจะมีความลุคที่เซ็กซี่ขึ้นไหมเออ
เซ็กซี่เหรอ
เออได้ไหมได้ไหม
เซ็กซี่ไม่ไม่ได้หรอกไม่
ไม่ได้
ลอง
ไม่ได้เลย
โชว์ซิกแพคเหรอครับ
เออเออเออ
ล้างทองล้างทองเขาอยากเห็นล้างทองเธอ
จริงๆโชว์ได้นะครับแต่อย่าเลย
เอา
มันเดี๋ยวกลัวจะมัมหมี่จะเลือดกำเดาไหลตาย
โอ้
แป๊บนึงเธอเห็นคุณธนวัฒน์หรือเปล่าเขาโชว์แล้วไง
เออ
ธนวัฒน์คือใครอ่ะ
โพสอะ
โอ้
ณัฐวัฒน์ค่ะ
เออขอโทษขอโทษ
เอออันนี้ได้อยู่
ณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์
อ่าณัฐวัฒน์เออคุณเห็นหรือยัง
อืม นั่นเขาสายโชว์อยู่แล้ว
เออ
อ่ะแล้วเราไม่โชว์
มีคนหนึ่งโชว์แล้วมีคนหนึ่งแบบ keep it a secret you know
อ่า
เป็นของ rare ของ secret
เราปิดเลยนะ
ไม่เป็นไร
ปิดไงเพราะมัน secret
อ่ะคือ เจมีไหมมีมี
มีอะไร
มีอะไร
ร่างทองร่างทองไว้มีซิกแพคไหม
มีซิกแพคไหม
เออ
เออวัน นี่
ไม่รู้ว่าเด้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้
อ่ะแต่ผมว่าถ้าผมทำให้มันขึ้นมันขึ้นนะเว้ย
เออ
ลองทำดูอยากเห็น
แต่ไม่ทำดีกว่าเหนื่อย
เหนื่อยด้วยนะอ่ะอีกหนึ่งอ่ะ
อะไรครับผม อันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะผมไม่ใช่มหกรรมการโชว์ซิกแพคนะ เรามาฟังเพลงมาฟังดนตรีฟังดูเต้นอะไรอย่างงี้
เออ เออ
ดีกว่าไม่ใช่ <laughs> น้ำมหกรรมการโชว์ซิกแพคเนาะ
เดี๋ยวเลือดดำเดาไหลเออเออไม่ได้ไม่ได้
เออเดี๋ยวจะเลิกกันเดาไหลกันเอา
อ่า
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามค่ะ ซี อี โอ ค่ะผลิตภัณฑ์ตอนนี้มันเยอะแยะแค่ไหนนะคะหลายคนอยากรู้
สักวันนะจะเก็บค่าไอ้นี่เธอ
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
ครับผมเอ่อตอนนี้ก็จะมีอยู่สองธุรกิจครับจะมีเอ่อ
ครับ
ดี วาย เป็นธุรกิจเสื้อผ้าครับแล้วก็จะเป็น Pick Me Up จะเป็นธุรกิจอาหาร
อืม
ใช่ซึ่ง ดี วาย เพิ่งเปิด Pop Up ไปครับผมก็นั่นแหละจะเป็นคอลเลกชันใหม่แล้วเดี๋ยวจะเปิดคอลเลกชันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตอนคอนเสิร์ตนี่แหละครับผม
อืม
กำลังทำกันอยู่ครับแล้วก็จะมี Pick Me Up เพิ่งปล่อยเมนูใหม่ไป
อ่า
เป็นหมี่คลุกพองคอหมูย่าง
ใช่อร่อยมาก
ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ได้กินแล้ว
เออผมมาชอบมาก
เอาไปอีกพี่ก็ชอบ
คือ คือที่ผมทำมาให้ทุกคนเนี่ยก็คือผมชอบกินส่วนตัวด้วยแหละ
อ่า
ใช่ก็คืออะไรที่ผมชอบผมก็อยากให้ทุกคนลองกินดูอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารสชาตินั้นก็เป็นรสชาติที่เราก็คือได้ได้ชิมได้ก่อนใคร
ชิมเองแล้วก็ประทับใจเองแล้วก็ชอบมากๆใช่ก็เป็นคืออะไรอ่ะคือปกติอะผมอะกินไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
อืม
แล้วก็กินแบบไม่ผัก
อ่า
อ่าก็
วันไหนเปิดกล่องผัก
ผมก็เลยเปิดซองมามันจะมีข้าวพองมันจะมีหอมเจียวอ่าแล้วก็จะมีพริกป่น
อ่าข้าวพองใส่ถุงแยกเออ อ่า
อ่าก็แล้วแต่คนจะใส่ไง
แยกไว้เลย
เออ
<laughs> ใบที่หนึ่งใบ
อะไร มีผักชีหนึ่งใบเท่านั้น
สำหรับคนที่ชอบกินก็กินได้เลย
ใครอยากกินผักก็ไปหาซื้อเอาเอง ไม่มีที่ผม
เพราะเพราะอันนี้เป็นไม่ใช่เพราะอันนี้เป็นผลิตผลิตภัณฑ์จากซี
ใช่
อี โออะเนาะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทำมาเพื่อผมกินเอง
อ่า
แล้วก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้กิน
เออ
ก็นั่นแหละใครอยากหาซื้อผักก็ไปหาซื้อกันเอง
<laughs> ซื้อกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟร์อาจจะมีทำผักอะไรมาก็ไปซื้อของโฟร์แล้วมากินของผมก็ได้
อ่ากินคู่กัน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำหรือเปล่า <laughs> นี่พูดไปเรื่อยมากเลย
แล้วเปิดเปิดเปิดขายยัง
อะไรครับผม
มีขายหรือยัง
เปิดขายแล้วครับผมก็ล่าสุดก็คือเอ่อเปิด pre-order ไปวันเกิดผมเลยแล้วก็มา เปิดเอ่อเป็น pop-up ที่ ที่เดอะมอลล์ครับผมที่ที่ผมจัดวันเกิดงานวันเกิดล่าสุดเลยก็นั่นแหละจะมีไปที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีเปิดอีกเรื่อยๆครับผม
ก็ต้องรอติดตามเนาะ
รอติดตามได้ครับผม
อ่ะล่าสุดอยากให้ฝากถึงพี่ถาหน่อยค่ะ
ถามถึงพี่ถามว่าอะไร
ว่าเออว่าเราอ่าหลังจากที่เราแคปอันนั้นลงไปแล้วเออเราสัญญากับพี่ถาว่ายังไง
ว่าเราจะสร้างอะไร
อ่ะเราจะสัญญากับพี่ถามา
เออแต่อยากพี่ถามว่าอะไร
พี่ถาคุง <laughs> น่ารักอ่ะ
เออ
เอาเร็วเร็ว
เอ้าน่ารักอ่ะพี่ถา
เออ
ก็พี่ถาบอกว่าพี่ผมก็ส่งรูปแบบตอนนั้นผมก็แบบมีเรื่องจะปรึกษาพี่ถาใช่ไหมพี่ถาก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเอ่อพี่ถาอยู่ที่เอ่องานแฟนมีตของสกายนานี้ที่ที่เวียดนามใช่ผมก็แบบผมก็เลยส่งแบบ
อ่ะ อ่าอ่า เวียดนาม
อยู่เจมีไนน์โฟร์นะครับแล้วพี่ถาก็บอกครับ
เออ
แล้วผมก็แบบจิ้นไหมครับจิ้นไหมครับ
เออ
แล้วพี่ถาก็บอกว่าช่วยประทาน moment หน่อย
อ่า
เออ
เป็นไงล่ะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทำ
ฉ่ำมาละ
อ่า สัญญากับพี่ถาว่า หลังจากนี้จะมีไม่ใช่แค่แค่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็แล้วแต่วันพระละกัน วันพระจะมาช่วงไหนเดี๋ยวไปเช็คปฏิทิน
เออเดือนนี้วันพระเยอะนะลูก
ปฏิทินเลยปฏิทิน อะไรนะครับ
เดือนนี้วันพระเยอะ
เดือนนี้วันพระเยอะครับ พรุ่งนี้วันพระ
เออ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้รอดูเลยนะ
พรุ่งนี้ผมไม่เจอดิ
อ้าวเศร้าละ
อาอาจจะเป็นแบบ moment ออนไลน์
อ่า
เนี่ยทุกคนรอแล้ว
แต่ว่าถ้าถ้าได้เยอะเกินมันก็จะแบบไม่ได้หาเป็นของแรงอะมันต้องเป็นของแรง
อ่าต้องรอต้องรอ
ใช่เพราะถ้าได้เยอะๆเนี่ยเขาก็จะแบบอ่ะ เออจิ้นเกินกาด
อ่าจริง
ใช่
เดือนละหน
อาจจะสัญญาว่าจะมีให้
มัน moment ของผม moment ธรรมชาติ
อ่า
อ่า
ผมไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น
เออ
ก็ แล้วแต่ว่าความธรรมชาตินั้นจะมาตอนไหน
เออ
ก็ต้องรอลุ้นกันเอาดูเพราะผมก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ
พี่เขาพี่ข้างหลังบอกคุยไปเรื่อยแล้ว
โอเคโอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
อาเจมีไนน์ หล่อๆโชว์ความหล่อ เจมีไนน์กล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไปยี่สิบ
ค่ะ
เจมีไนน์ เดี๋ยวเดี๋ยวก็หันมาทำปากขิงอีก เออ อาเจมีไนน์ลูกของพี่นิดหนึ่งลูกหนึ่งสองสาม โอเค นี่ เขาจะหยุดหัวเราะอีกแล้ว ต้องมีการ นี่ พี่เจมส์หันมาทางนี้นิดนึงลูก
เออ ร้อนในร้อนในเหรอ ร้อนในคืออะไร
รถในคืออะไรวะ
ร้อนใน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 คืออะไร
อะไรวะ
ร้อนในคืออะไร
ร้อนในทั้งปากเลยเป็นไงล่ะ ขอบคุณนะครับผม
ตามแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์
อ่ะเจมีไนน์
น้องมาดอ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
พี่เจมส์กล้องนี้นะลูกอีกทีเออ
ลูกหนึ่งลูก